ครับวันนี้ก็มาซื้อสุกี้หมูนะครับ ซื้อเมื่อกินเฮือนครับ นี่หมู40ทะเล60ครับ อันนี้สุกี้ยังนี่หมูบ่ นานอ้วนนี่หมูนี่ ส่งหอนเฮือนพร้อมบ่ครับ
ฮะ
มีบริการส่งหอนเฮือนนำ
มีมังจีแม่ติดต่อมังจี
อ๋อมังกี้ก็มีครับ
ค่ะค่ะมังจีคนส่งแม่อยู่ผู้เดียวไปล่ะ
ครับ
ก็จะส่งระยะ ได้เทศบาล20แต่บางเทศบาลกี่กิโลขึ้นไปก็คิดเก็บโลละ7
อ๋อ
บาทเท่านั้น
ครับ ถ่ายลงเฟซได้เด้อแม่
ฮะ
ถ่ายลงเฟซได้เด้อ
ได้เลยครับจัดไปเลยจัดไปเลย ขอบคุณหลายๆ
ครับ
แม่เฮ็ดบ่นั่นหรอกลูกมีแต่ลูกค้าล่ะคนเฮ็ดให้แม่
อ๋อ
แม่ก็ยังเงืองงา พูดได้ง่ายแม่ทำไม่เป็นมีแต่เพื่อนทำให้แม่ ผู้คนมากินเขาก็เฮ็ดให้แม่
แซ่บอยู่เด้อของแม่
ครับเพิ่นเฮ็ดให้แม่แม่ลูก
ครับ
ขอบคุณหลายๆลูก ยินดีนะไม่ใช่ไม่ยินดี
เป็น
ก็โฆษณาให้แม่เพราะแม่ไม่ค่อยนั่นไง
ครับ
ลูกค้าเพิ่นมากก็โอเคนะเฮ็ดให้แม่นะ
ทะเล60บ่แม่
ครับผม
อ๋อ
หมู40
หมู40
ผัดธรรมดา40พิเศษ 60 ค่ะ
ธรรมดา 40 ครับ
แล้วก็รวม
รวม
60รวมไม่มีหมูกุ้งปลาหมึก
ครับ
แซ่บ มาจากเยาวราชนะคะ10 ปีเยาวราช
โอ้
แม่ทำอยู่เยาวราชนะ
แต่เขาอยู่ว่าเยาวราช
ใช่ใช่เยาวราช
ครับ
นะ แต่ก่อนจะมีโคคาแคนตั้นแถวสยามสแควร์
โอ
อันนี้สุกี้โดยตรงเลยค่ะ
มันใส่หมอจั่งซี้ล่ะเนาะแม่เนาะ
คือใส่หม้อแล้วคือเสร็จเลยพร้อมทานไงลูกพร้อมทานได้เลย
ครับ ซอยลงเฟซลงช่อง YouTube ให้
อ๋อขอบคุณค่ะ ชอบผักได้เลยนะคะชอบเส้นชอบอะไรได้แต่หมูเหมือนเดิมนะคะหมูเหมือนเดิม
ครับ เฮา อยากใส่หยังก็บอกได้เนาะบ่ใส่หยังแม่น
ได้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  แม่ผมชอบผักเด้อผมชอบเส้นเด้อแม่
ครับ
แม่จัดให้ โอเคนะลูกโอเค ค่ะคนสงสารแม่คนกินเราก็โอเคติดตามโอเคถือว่าใช้ได้
รับอันสวัสดิการบ่แม่
รับสวัสดิการแม่ไม่ได้ทำนี่ลูก
อ๋อบ่ได้เฮ็ดเนาะครับ
ครับ ครับอันนี้แม่ให้พิเศษก่อนนะคะ
ครับผม
ให้พิเศษ ไปลองดูเด้อลูกเด้อ
ครับ
แต่เสียบมาหาแม่ไหมแน่
เนี่ยผู้แม่อยู่เรือนเลากินแล้วแซ่บเลาติดใจเนาะ
โอ้ยขนลุกบ่อีแม่อยู่เฮียนอายุเท่าไหร่
นี่ลูก นี่
แล้วก็มาซื้อประจำบ่เหรอ
โอ้ แม่นบ่
ไม่ล่ะ
เลากินบ่ เออเลากินประจำ
แสดงกินลูกค้าประจำติ เลย
ฟ้าฝนตกพายุเข้า
พายุเข้าอ่ะพิเศษทุกอย่าง
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
พี่ก็พิเศษครับขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เจ้าบาทจ้ะ
40 บาทลูกละ